ดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ก็ไม่ได้แวะเข้ามาทักทายนานเลยเนาะช่วงนี้จิ๊บก็ยุ่งกับ Medileen นะคะ เพราะว่าตอนนี้ของมาเรียบร้อยแล้วเลยวันนี้จะเอามารีวิวให้ดูนะคะ Medileen หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ คือมันจะคล้ายกันมากๆเลยสองอันใช่ไหมให้ดูว่าต่างกันตรงไหนที่ข้างขวดนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็น S Factor คือ Growth Factor นะคะ แต่ว่า Anti Acne คือตัวสิวนะคะ ทีนี้เรามาดูเนื้อกันดีกว่านะคะ คืออ่าถ้าเป็นตัว S Factor เนี่ย จะเป็นเนื้อแบบอันนี้จิ๊บไม่ได้ ไม่มียี่ห้อแปะนะคะ เพราะเป็นตัวแบบทดลองมาตั้งนานแล้วยังไม่หมดเลยนะคะ ก็ มันจะออกมาเนื้ออย่างนี้นะคะ เนื้อหนืดๆหน่อย ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็น Growth Factor แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ในปริมาณความเข้มข้น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันเลยทำให้แบบเห็นผลได้ดีมากๆ แล้วก็เอาส่วนผสมอีกอย่างนึงคือไลโปโซมนะคะ ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ไลโปโซมเนี่ยจะเป็นตัวที่นำพา Growth Factor เนี่ยเข้าไปใต้ผิวชั้นลึกของเราแบบแบบไม่โดนน้ำมันใต้ผิวทำลายนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเห็นผลชัดเจนมากๆนะคะ ส่วนตัวที่สอง Anti Acne นะคะ Anti Acne เนี่ย ก็ลักษณะเนื้อจะเป็นสี นี้นะคะ ทาได้เช้าเย็นนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยจะแบบรู้สึกว่าทำไมมันเป็นสีเหลือง แต่เวลาทาแล้วมันก็ไม่เหลืองนะคะ คือ Anti Acne ของเราเนี่ย ส่วนผสมหลักก็คือ retinaldehyde นะคะ retinaldehyde เนี่ยมีหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของต่อมไขมันที่ผิดปกตินะคะ ของใต้ผิว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการรักษาสิวได้แบบตรงจุดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่มันมีปัญหาจริงๆ อย่างเช่นแบบต่อมไขมันที่ผลิตน้ำมันมากเกินไปอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เกิดสิวอุดตัน แล้วก็สิวอักเสบ สิวอะไรตามมาตั้งหลากหลายมากเลยนะคะ ก็คือตัวนี้จะช่วยแล้วก็ไม่เหนียวไม่มันอะไรนะคะ มันก็จะแบบแห้งลงไปแบบบนผิวเลยนะคะ ก็สำหรับคนที่ซื้อสองตัวเนี่ยไปใช้ด้วยกันนะคะ ก็จะบอกเลยว่า work มากๆ เพราะว่าสำหรับคนที่เป็นสิวเนี่ยควรจะใช้สองตัว เพราะว่า retinaldehyde ก็คือ anti acne เนี่ยจะช่วยในเรื่องสิวรอยแดงรอยดำที่เกิดใหม่เท่านั้นนะคะ ส่วนตัว S Factor เนี่ยจะทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น โครงสร้างผิวดีขึ้น คอลลาเจนทำงานดีขึ้น ไม่ให้เกิดหลุมสิว แล้วก็ช่วยรอยดำที่ที่นานแล้วอะค่ะ ได้นะคะ แต่ว่ารอยดำเนี่ยต้องอธิบายก่อนว่านานแล้วกับกับเพิ่งเกิดเนี่ยรอยใหม่จะหายได้ง่ายกว่ารอยที่นานแล้วนะคะ เพราะว่ารอยที่นานแล้วเนี่ยมันก็จะแบบโดนแดดโดนอะไรอย่างเงี้ยทำให้เข้มขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครีมกันแดดนี่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับผิวก็สำหรับคนที่หน้าไม่เป็นอะไรเลย ผิวใสสวยอยู่แล้วเนี่ยถามว่าจำเป็นต้องใช้ไหมก็จำเป็นนะคะ เพราะว่าเมื่อคุณใช้อ่าวันนี้คุณยังอาจจะยังผิวใสอยู่ แต่เมื่อคุณเนี่ยได้ลองใช้แบบ H เอ่อ Growth Factor เนี่ยใช้ไปด้วยนะคะ แล้วแบบพออายุสักแบบสามสิบเนี่ยเพื่อนที่ใช้ Growth Factor กับเอ่อกับคนที่ไม่ได้ใช้เนี่ยสองคนมาดูผิวจะต่างกันเลยนะคะ ความละเอียดของผิวจะไม่เหมือนกัน แล้วก็ริ้วรอยอะไรต่างๆ ก็คือจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีคำถามถามมานะคะว่า อ่าทำไมเห็นรีวิวของแบรนด์หนึ่งนะคะ มีคนแพ้เยอะจังที่เป็น Growth Factor เอาเข้ามาก่อนอะไรเงี้ย จริงๆจะบอกว่าสินค้าเราต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เพราะว่าของ Medileen เนี่ยเขาใส่แค่ Growth Factor สามสิบ ชนิดที่มีผลการยืนยันและเคลมชัดเจนนะคะว่าให้ผลลัพธ์ชัดเจน แล้วมันก็ผ่านผ่านงานวิจัยมาแค่ สามสิบ ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน Medileen เนี่ยมี สามสิบ ชนิดที่ผ่านงานวิจัย นั่นหมายความว่าถ้าเราใส่หลายๆตัวที่ยังไม่ได้ผ่านงานวิจัย มันก็ยังไม่มีอะไรการันตีได้ว่า ตัวที่เหลือนั้นนะมันมันจะเห็นผลยังไงอาจจะให้โทษต่อผิวหรือไม่ให้แต่แต่ Medileen เนี่ยใส่เฉพาะตัวที่มีวิจัยรับรองว่าให้ผลลัพธ์ชัดเจนกับผิวเท่านั้นนะคะ ก็เพราะฉะนั้นเรื่องแพ้เนี่ยบอกได้เลยว่าน้อยมากๆนะคะ เพราะว่าจากการทำวิจัยก็คือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอใจผลลัพธ์ที่ได้แล้วก็ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซื้อซ้ำอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้าง work มากๆเลย แล้วก็ วันนี้ตัวแทนก็คือแบบส่งไปแล้วนะคะ แบบรวมๆกันเป็นพันกล่องเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยืนยันได้เลยนะคะว่าสินค้าดีจริงๆนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการใช้ Medileen นะคะ แล้วก็มีข้ออะไรสงสัยอะไรเงี้ยถามมาได้ เดี๋ยวจะทำคลิปอธิบายให้ฟังเรื่อยๆนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย